มาสวนจ้า มาตัดปาล์ม กินบักม่วงอ้างอีกแล้ว ช่วง พักผ่อนจ้า เที่ยง ช่วงพักเบรก พักเบรกบักม่วง นั่นอืม จ้าเมื่อย เพิ่มพลัง อืม อืม ฮ้อนฮ้อน